สวัสดีครับผมมื้อนี้บ้าวเรียหน่อย มาทางสกลนคร ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย เฮาตั้งมาตลาดบายพาสตลาดบายพาสสกลนครพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับผม ไปเขาเฮาเข้าไปเบิ่งนะครับผมมา มันจะมีอย่างแน่อยู่ในตลาดนี่เพิ่นว่าของของหลายหลายพี่น้องเอ้ยไปเข้าไปเบิ่งนำกันเลยครับผม ย่างกับมาที่แรกเขากับมาพอนี่เลยครับผม เนี่ยกิ้งโปมครับผมจิโปมครับผมจิโปมบ้านเฮาครับ นี่ นั่น ครับผม หมักทั่วปีครับผมหมักทั่วปี อันเข้ามาเนี่ยคือจัง ปูนาครับผมโอ้ยปูนาไหมครับผมให้เป็นไม้เป็นไม้ไว้ อันนี้เป็นจิ๊บโฟมทอด สิ้นแหงครับผมอ้าตัว โอ้ ขาดอะไรก็คือหอยนี่นะครับผมหอยยังน้อยเนาะ หอยเดียครับผมโอ้ยเป็นตาแซ่บจ้ะ มัน อันนี้เป็น แมงต่างๆครับผม อ่าเข้ามาด้านนี้ก็คือแมงดาครับผมแมงดานาเราครับผมโอ้ อ้าวต่อครับผมนี่เป็นรังต่อครับผม เป็นรังต่อเลยครับผมต่อสดๆออกมาสดๆเลยครับผมเนี่ย โอ้ยเนี่ยโตยังติ่งอยู่เลยครับผม นั่น ยังติ่งอยู่เลยครับผม อ่า หลายครับผม นี่ขาดไม่ได้ก็คือบักหอยนาครับผมตาม พุ่นนะตามอีสานบ้านเฮาครับผมคือบักหอยนาครับผมพุ่นนะอ๋อตัว พุ่นนะมันสุกแล้วก็มี นี่ เดี๋ยว อันนี้เป็นปูเสียบมันไหม อันมาอันนี้ก็คือจัง แมงแข้งบ่ครับผมนี่เบิ่งเนี่ยแมงแข้งพี่น้องเอ้ย แมงคอแมงแข้ง โฟม ปลารดแห้งครับผม
ร้อยเดียวค่ะ
ปลารดแห้งโอ้อันนี้เป็นเห็ดกระด้างบ่ ปะนะ อ้าตัวอันนี้เป็นต่อ ตัวต่อโอ้งามงามงาม นี่คุณ ขาดบ่ได้ตอนนี้ก็คือจังสะเดาครับผม สะเดาเนี่ยแหละครับผมออกแล้วครับผมบาทนี่ครับผม เนี่ยสะเดาไม่ไหม้ครับผมโอ้ยไปตัดเสียพักเนี่ยซะ พี่น้องมาเบิ้งขี้เข็บน้อยเพิ่นว่าเอาไปซุปแซ่บแซ่บซุปขี้เข็บน้อยพะนะบนนี่นี่เพิ่นน่ะหลายหลายบนนี่เบิ่งเอาเลยเพิ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่น
ซุปที่เก็บหน่อยจานละ
อันนี้คือขี้เข็บน้อยเด้อพี่น้องเด้อแม่ค้ามานี่ครับผมเมนูเมนูเด็ดที่สุด ในตลาดคือขี้เข็บน้อยแล้วครับผมนี่โอ้ยเบิ่งมาเบิ่งมาแน่มาให้ตายอยู่ดิพี่น้องเอ้ยไม่ได้วันนั้นดีนอยู่ นี่ขี้เข็บน้อยครับผม ผมมีหลาย